เดี๋ยวอีกก่อน
เอาสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามอีสานรีพอร์ตเด้อครับเด้อเอามื้อนี้ได้มีโอกาส มีโอกาสกลับมายามบ้านบุรีรัมย์ครับ ผู้เฒ่าก็สิคั้นส้มผัก ผักหอมครับเนี่ยผักหอม คั้นส้ม
เดี๋ยวใส่
สูตรสูตรแม่ใหญ่นวลครับ สูตรบุรีรัมย์
พื้นบ้าน
ปลูกหอมพอดี ช่วงฤดูกาลหอม หอมออกครับเนี่ย ครับเป็นการถนอมอาหารอีกแบบนึงครับคั้นส้ม ส้มผักก็เก็บผักหอมที่มีขนาดที่ต้องการมาเออถือว่า แก่ได้ขนาดปริมาณที่พอดีอืม ล้างให้สะอาด หัวหอมนี่ผ่าบ่ครับ
ผ่า
ใส่ผ่าจั่งใดใส่เบิ่ง เอาขนาดใด
คันมันหัวใหญ่กับผ่าเดี๋ยวมันสิส้มบ่ทันกัน ใบมันสิส้มก่อนผ่าแบบนี้
อืมสิส้มบ่ทันกัน
สิส้มบ่ทันกัน
ใบสิส้มก่อนหัวสิบ่ทันส้มว่าเถาะไป
ใบสิส้มก่อนหัวสิหัวสิบ่ทันส้ม
อืมก็เลยต้องผ่าให้ขนาด
ต้องผ่าออกได้ขนาด
ให้ขนาดมันน้อยลงอ่า
ขนาดมันน้อยลง น้ำเกลือสิได้เข้า
อืม
สิได้ส้ม พอคั้นได้ทีจักหน่อยก็เอาข้าวมาใส่
ข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใส่จั่งใดครับใส่จั่งใด
ข้าวเหนียวจุ่มน้ำมันก็มาห้อยมันสิส้มแซ่บ
จักมื้อครับการระยะระยะเวลาจักจักมื้อที่จะได้กิน
แล้วแต่อากาศ อากาศแดดๆแน่คันมื้อนี้กินได้มื้ออื่น
อืม
ถ้าอยากกินได้โดนก็พอส้มพอได้ที่แล้วก็ ใส่ถุงไว้แล้วก็ยัดตู้เย็นไว้เวลาสิกินก็เอาออกมา ได้กินโดน นี่คั้น ชาวบ้าน เขาเฮ็ดธรรมดาธรรมดา
คั้นส้มแบบบ้านๆครับ
บ่มีเศษสิ่งเจือปนบ่มี สิ่งกันบูดใส่ ใส่เกลือซื่อๆ
ใส่เกลือแล้วก็ใส่โถไว้
ใส่โถไว้น้ำเข้ามาคั้นแล้วน้ำเข้ามาใส่
น้ำน้ำเขามานี่คือน้ำแช่ข้าวบ่ครับ
น้ำแช่เขา ถ้าอยากแซ่บก็ต้มข้าวเจ้าก็ได้ อยากแซ่บมีรสชาติอีกอย่างหนึ่งต้มข้าวเจ้า
ต้มจั่งใดครับ
ต้มคือเฮาต้มข้าวนี่ล่ะต้มมุนๆใส่น้ำหลายๆบัดนี้ก็ต้มแล้วก็ใส่มันก็สิแซ่บไปอย่างหนึ่งอีก ใส่น้ำเข้ามาก็แซ่บคือกัน
น้ำเขามานี่ก็คือน้ำแช่ข้าวนี่แหละเนาะ
น้ำแช่ข้าวเหนียวนี่ล่ะ
เออ ใส่หลายปานใดครับใส่ท่วมผักบ่
ใส่พอท่วมผัก
สองมื้อได้ได้กินเลย
สองมื้อได้กิน คันอยากกินแล้วก็มื้อนี้มื้ออื่นก็ได้
อืมถ้า เอ่อแล้วแต่อากาศ
บีบบัก แล้วแต่อากาศอากาศแดดก็ส้มไว บีบบักกอกใส่ก็แซ่บบีบบักนาวใส่ก็แซ่บ
แล้วแต่สูตรบ่ครับ
แล้วแต่สูตร คันผู้ใดเพิ่นบ่มักกินของดองเพิ่นก็คั้นแล้วสดๆสิเพิ่นก็บีบบักนาวก้อยกินกับป่นเลย
อืม
ทุบบักเขือคืนใส่คันมี มันบ่มีบักเขือคืน
อืมโอ้นั่งไก่นี่แสบตาแล้วครับพี่น้อง
มันแพ้ เขาเรียกว่าแพ้
แสบตา
ผู้ใดคั้นส้มผักแสบตาเลี้ยงยาบ่ได้เด้เขาว่า
ฮะ
ผู้ใดคั้นส้มผักแสบตาเลี้ยงยาบ่ได้
ก็วางสั่นครับ
จากสูตรผู้เฒ่าซิมาก่อน
เกียร์นี่ใส่ไรปานใดครับเกียร์
ก็ซิเบิ่งสิแล้วค่ะมันจางก็ใส่อีก
อืมถ้าจางใส่อีก
อืม
ต้องเอาขนาดใดครับเอาเอาเข้มหรือว่าเอาพอดีหรือว่าเอาไง
เอา เอาเข้มนิดนึงเพื่อใส่น้ำมันจาง
อ๋อ เอาออกเข้มเพื่อใส่น้ำ
เข้มนิดนึงอืม ขันเฮ็ดพอดีหลายเวลาใส่น้ำออกมามันจางมันสิสมบ่แซ่บ
อื มนี่แหละครับพี่น้องเป็นสูตรครับเนี่ยสูตร
มายาคนเอาเขาไว้จักหน่อยเนี่ย
สูตรบ้านๆเลยครับเนี่ยสูตรบ้านๆบ่มีสิ่งเจือปนนี่แหละครับ
มันไปกินโดนก็ใส่
บัดนี้ก็ เอาใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ใส่ถุงไว้ขนาดนี้
ไป
นี่ ขนาดกินเบิดเที่ยนึงนั่นล่ะ
อืม
สิบ่ได้แบ่ง สิได้
กินเทียนึง
กินโดนๆ พอแล้วเนี่ยแต่คันโดนมันหยาบ
ใส่เอาขนาดนี้
เอาขนาดนี้คันโดนมันหยาบ นี่นี่เขาเอิ้นน้ำหึมมันนี่
น้ำหึม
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 น้ำหึมภาษาลาวภาษาไทยวางไดบุ
<laughs>
อืม
ซิมเหรอครับซิมแล้ว
แซ่บแซ่บพอแล้ว
ใส่ใส่ใส่ซิมเลยครับนะครับ ทำไงไร
กินขี้เมื่อละแซ่บ
อืม
แซ่บกินกับป่นได้แล้ว
อืม
แซ่บแล้วนี่กินได้แล้วบีบ
ครับ ได้รสชาติของผักหอม
บีบบักนาวใส่ได้กินเลยบักนาวบักกอกบีบใส่กินกับป่นแซ่บ
รสชาติเกียร์ อืม กินหอดป่นได้บาทเนี่ย
กินกับป่นได้เลยเนี่ย
มีบักนาวใส่
กินได้แล้ว
มีบักนาวบีบใส่
อืม
มีบักเขียคืน
เดี๋ยวเอาหมอมาใส่ก่อนเนาะ
เฮ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยบาทเนี่ยเขา
เออข้าวเหนียว
ใส่ใส่ใส่
นี่ดี
ข้าวเหนียวใส่ปั้นเท่าไดครับนี่วะ
ข้าวเหนียวเนี่ย หน่อยก็หน่วยไข่แหละถ้าผักผักหน่อยก็ใส่หน่อยผักหลายก็ใส่หลาย
ข้าวเหนียวใส่หน่อยก็หน่วยไข่พะนะ
เว้ยมันเสียท้อง บ่กินแล้วมันสิบ่ได้ขี้ได้ทาย
อ๋อ อืมใส่น้ำแช่เขา
นั่นน้ำแช่เขา
นี่คือน้ำแช่เขาได้ครับเนี่ยถ้าบอกบ้านๆเฮากะน้ำม่าเขานั่นนะ
มา
เปิดหน้าเห็นจังหวะเนี่ย
โอ๊ย มายังไม่มาแล้ว
อันนี้ ป้าป้าพ่วนครับเนี่ยเพิ่นมันจะหน้า
มาจะไปเอางัวกินนา
เพิ่น เอางัวกินน้ำเพิ่นเลยแวะถามเฮ็ดหยังกันพะนะ <laughs> คั้นส้มผักอยู่คั้นส้มผักอยู่ครับ
อืมเป็นปั้นเป็นปั้น
นี่ปั้นแล้วได้ครับเนี่ยเป็นเฮ็ดเป็นปั้นๆไว้
เป็นคำเป็นคำ
เป็นคำคันสิกินก็เอาขึ้นเป็นคำๆ
อืม
เอาช้อนตักเอาเอาแนวตักเอาอย่าลุย
เดี๋ยวสิให้ใส่ถุงยางให้ไปกิน
อืมโอ้
กินกับป่น
ปั้นนี่ปั้นต้องปั้นแน่นๆให้น้ำมันออกบ่
ให้น้ำมันออก
ออกหลายแห่งดี
บ่หลายปานใดก็บ่เป็นหยังผักหอมบ่แม่นผักกาด
โอ้ถ้าผักกาดนี่ต้องเอาออกให้หมดบ่ครับ
เออมันตัวนี้มันบ่หืน ถ้าสามันสิคั้นเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ได้ติผักกัน คั้นแล้วกินเลยก็ได้
อืม
มีบักนาวใส่บักกอกข้างดี ก้อย
อืมก้อย
นี่บักเขียคืนมาทุบซะอีก
อืมเป็นทีเด็ดเลยว่าต่อไป
แซ่บ อืมแซ่บ
มื้อนี้บ่มีบักเขือคืนบ่มีบักกอกเนาะมื้อนี้เนาะ
เปล่าว่าได้ไปหา <laughs> บักกอกก็เบิดแล้วเหลือแต่ต้นพุ่น กินกับป่นปูโอ้ย ป่นปูแซ่บมันว่ามันจางกับใส่น้ำเข้ามาแล้วก็ซีมบางอีกถ้ามันจางก็เอาห้อยๆตั้งเทิงมันก็สิลงไปกับน้ำเข้ามาเองเกลือ
อืม นี่นะครับ ยายนวลครับนี่ยายนวลบุรีรัมย์ มาเห็นก็อยากแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับอืมสูตร สูตรการคั้นส้มผักอืมแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะเฮ็ดง่ายๆ
มันนี้ก็น้ำเข้ามาใส่
นำเข้ามาใส่บัดนี้ <coughs> อ้าว ใส่ลงไป ภายในสองมื้อได้กินบ่ต่อไป
อื่นเช้าก็กินได้แต่ผู้บ่มักส้ม
อืม
แต่ผู้มักส้มก็สองมื้อนะ
อืม
นะ
เอาไว้จั่งซี้บ่ครับบัดนี้
เอาไว้จั่งซี้แล้วฝาปิดไว้
เอาไว้จั่งซี้
เรียบร้อยเรียบ
ฝาปิด
เรียบร้อย กินได้เอาถ้วยมาใส่กินดอกกับป่นตัวนี้เลยก็ได้
อืมบีบบักนาวใส่นิดนึง
บีบบักนาวใส่ พอแล้วเนาะ
ครับ อ๋อเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องบาดที่นี่ ถ้ากินแล้วครับมื้ออื่นเช้าก็กินได้พะนะเออแล้วแต่ผู้ใดมักส้มมักบ่ส้ม อ่า ก็ ขอบคุณนะครับเด้อสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอสูตรการ คั้นส้มผักเออ